สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งก็มีรถ Eco Car สวยๆนะคะ รถเล็กกระทัดรัดนะคะ ใช้งานง่ายมารีวิวให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Nissan March นะคะ 1.2e ปี 2019 นะคะ ระยะการใช้งานคันนี้นะคะอยู่ที่ 37,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถสีดำสีเดิมเลยนะคะ เป็นสีเดิมเลย ของเราตั้งขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะสามารถจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ จัดยอดได้ฟรีดาวน์เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นเครื่อง 1,200 Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็มาด้วยไฟหน้า multi reflector นะคะ มาพร้อมกับ ชุดไฟเลี้ยวนะคะ ในชุดโคมไฟเดียวกันนะคะ ตัวไฟก็สวยๆเลย นะคะ ตัวไฟสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไม่มีละอองคราบนะคะ หรือว่าละอองน้ำต่างๆนะคะ มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งให้ ด้วยโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ ของเขาก็มาในรูปทรงรังผึ้งนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะใน ห้องเครื่องนะคะ สวยงามมากนะคะ คันนี้นะคะก็ได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 8 กไก่ลลิง 1967 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ไปพร้อมเลย ชุดโคมไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิม ไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ สวยๆเลย นะคะ สวยๆเลยสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากได้รถไว้ใช้งานราคาไม่แรงมากนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์เลยใช้งานง่ายนะคะ เหมาะแก่การใช้ในเมืองนะคะ เหมาะกับการใช้ในเมืองหรือว่าใช้รถไม่ได้หนักมากนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงแก้มด้านข้างให้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ สีดำ สวยๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ของเราก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวไฟเป็น LED นะคะ สีทับทิม นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟถอยไฟเลี้ยวในชุดโคมเดียวกันนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สปอยเลอร์ติดมาให้ครบนะคะ การปัดน้ำฝนนะคะ กระจกบานท้ายนะคะ ติดอยู่ครบเลย นะคะ เป็นรุ่น Nissan March นะคะ 1.2e ปี 2019 นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถไว้ให้ลูกๆนะคะ หรือว่าให้ญาติๆใช้นะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ราคาไม่สูงมากนะคะ ผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ น้องนักศึกษาจบใหม่หรือว่าวัยกำลังทำงานนะคะ อยากได้รถที่ใช้งานง่ายนะคะ ใช้งานคล่องตัว Nissan March ก็ตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ตัวประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ประตูไม่มีการเปลี่ยนการถอดนะคะ รายละเอียดสวยงามเลย นะคะ ตามซอกประตูต่างๆ นะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ซอกประตูเดิมๆเลย สำหรับคันนี้นะคะของเขาก็มาในชุดโทนสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งด้วยลายตารางหมากฮอตนะคะ เป็นสีเทาให้แบบนี้นะคะ เป็นเบาะโตๆฟูๆแบบนี้เลย นะคะ เบาะฟูๆแบบนี้เลย หมอนรองคอนะคะ ก็ได้เป็นเบาะใหญ่ๆฟูๆแบบนี้นะคะ รายละเอียดตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีเสียหายเลย ในโหมดเครื่องเล่นต่างๆนะคะ คันนี้เขาก็สามารถใช้เป็นโหมด FM AM ได้นะคะ นี่เลยนะคะ เป็น AUX นะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ เสียบใส่แผ่น CD ได้พร้อมเลย ในช่องแอร์นะคะ ก็มาให้ 2 ช่องแบบนี้นะคะ และมีตรงด้านข้างให้แบบนี้เลยนะคะ มีระบบ Airbag มาให้ด้วยนะคะ ระบบ Airbag ให้ด้วย ระบบ safety ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ รุ่นนี้ราคาไม่แรงนะคะ แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ ชุดคันเกียร์ต่างๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ ระบบ safety ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ รถใหม่ใช้งานน้อยนะคะ แผ่นพลาสติกยังไม่มีการแกะออกเลยนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ คันนี้ของเราตั้งขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ คุมโทนสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะผ้าเบาะโตๆนะคะ Nissan March นะคะ เป็นรถคันเล็กนะคะ เป็นรถไซส์เล็ก แต่ว่าพื้นที่ด้านในนี่ถือว่ากว้างอยู่นะคะ นั่งไม่รู้สึกอึดอัดแน่นอนนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะคะ ที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนเองได้นะคะ สบายๆเลย ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ สามารถเปิดท้ายได้ นะคะ เปิดท้ายได้เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมี ถาดรองมาให้พร้อมนะคะ นี่นะคะรายละเอียดด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงประมาณนี้เลย นะคะ หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนเลย นี่หัวน็อตใสๆนะคะ มาพร้อมตัวโช้คให้สองฝั่งนะคะ เพื่อยึด นะคะ ใช้ยึดฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงท้ายเวลาปิดเปิดนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมเช่นเดียวกันนะคะ part ต่างๆอยู่ครบนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็มาพร้อมยางอะไหล่มีเครื่องมือแม่แรงให้ครบเลยนะคะ มีช่องเก็บให้แบบนี้นะคะ ครบจบในคันเดียวนะคะ ใช้งาน สบายๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ รถเครื่องประหยัดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ จะเห็นได้ว่าสภาพภายในห้องเครื่องนี่ เดิมๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ คานด้านข้างต่างๆนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะ ไม่มีผิดรูปเลย แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะคะ ลักษณะไม่ล้มไม่เอียงนะคะ ตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิมๆนะคะ ตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิมเลย นะคะ เครื่องไม่เคยโดนยกมานะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ ป้ายแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวต่างๆนะคะ เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ เดิมๆทุกจุด หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็ใสๆสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถ Eco Car ใช้งานง่ายๆนะคะ ราคาไม่แรงมาก ติดต่อมาหากิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0820726152 นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถ Eco Car นะคะ Nissan March นะคะ 1.2e นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ กิ่งรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปในการอัปเดตนะคะ รถของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างได้เลยนะคะ กิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ